ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดตัวอำนาจที่สี่บุกถึงจวนผู้ว่าและกองทัพแน่ถ้าสิบตุลาไม่ไล่เขมรพ้นพื้นที่สระแก้วจับตาลุยยื่นคำขาดทหารเรือทุบทิ้งกาสิโนจากที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งมีการจี้ผู้บัญชาการทหารกัมพูชาส่งแผนการอพยพภายในวันที่เจ็ดตุลาคมไม่เช่นนั้นจะไม่มีการประชุม อาร์ บี ซี ต่อมาฝ่ายกัมพูชาค่ะได้มีการประกาศยืนยันไม่ทำตามซึ่งจับตากันว่า deadline วันที่สิบตุลาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือจะเป็นวันดีเดย์ปะทะรอบสองล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเปลวสีเงินคอลัมนิสต์จากไทยโพสต์ได้มีการเผยแพร่บทความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวเนื้อหาบางช่วงระบุว่าในที่สุดการปิดแอร์วัดใจก็เกิดขึ้นระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งของไทยกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ห้าของเขมรก็ต้องลุ้นระทึกกันว่า หนึ่ง ที่ไทยขีดเส้นสิบตุลาคมต้องออกไปจากบ้านหนองจานนั้นถึงสิบตุลาคมเขมรจะยอมออกหรือว่าจะดื้อแพ่งอยู่ต่อ สอง ถ้าดื้อแพ่งอยู่ต่อกองทัพภาคที่หนึ่งและฝ่ายจังหวัดสระแก้วจะทำให้เส้นตายนั้นศักดิ์สิทธิ์โดยการผลักดันเขมรเนรคุณออกไปหรือได้แต่ยืนทำตาปริบๆและสามเมื่อเขมรทำหนังสือตอบมาเช่นนี้กองทัพภาคที่หนึ่งจะตัดสินใจอย่างไรไปประชุม อาร์ บี ซี นัดพิเศษที่บันเตียเมียนเจยตามนัดหรือยกเลิกการประชุมครั้งนี้ที่มันกลายเป็นเกมศักดิ์ศรีก็ต้องดูว่าพลโทวรยศจะใช้มาตรการแบบไหนเมื่อฝ่ายเขมรปฏิเสธเงื่อนไขแบบไม่สนใจโดยโยนลูกไปที่ เจ บี ซี เรื่องนี้ทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งและฝ่ายปกครองต้องเดินเกมระมัดระวังทั้งต้องเด็ดขาดเมื่อขีดเส้นแล้วกลับเยให้เขมรมันได้ใจอีกหน่อยมันก็จะรุกรานมาทั้งจังหวัดแล้วอ้างหน้าตาเฉยว่าสระแก้วเป็นส่วนหนึ่งของบันเตียเมียนเจยประเทศชาติไม่ได้อยู่ในอำนาจผูกขาดของรัฐบาลรัฐสภาและกองทัพเหมือนแต่ก่อนๆแล้ววันนี้ประชาชนไม่ยอมแล้วต่างตื่นตัวและลุกขึ้นมาเป็นอำนาจที่สี่คืออำนาจประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมรับรู้รับเห็นในการตัดสินใจและการกระทำของรัฐบาลรัฐสภาและกองทัพด้วยดังนั้นจึงเห็นกรณีชายแดนไทยและเขมรในขณะที่ฝ่ายการเมืองและฝ่ายกองทัพยึกยักในมาตรการผลักดันเขมรที่เลี้ยงไม่เชื่องประชาชนจึงประกาศกร้าวต้องเอาให้มันจบไปไม่อย่างนั้นไม่ยอมอย่างที่ขีดเส้นสิบตุลาคมเขมรต้องออกไปจากบ้านหนองจานชาวบ้านออกมาขีดเส้นให้ทหารและจังหวัดเช่นกันว่าถ้าสิบตุลาผลักดันออกไปไม่ได้ประชาชนจะบุกไปถามถึงจวนผู้ว่าสระแก้วส่วนทางด้านของจันทบุรีและตราดก็เช่นกันเรื่องบ้านสามหลังเรื่องคาสิโนที่เขมรสร้างล้ำมาแดนไทยฝ่ายทหารเรือบอกจะรื้อส่วนที่รุกล้ำหรือจะไม่รื้อเอาไว้เป็นที่ทำงานร่วมกันดีชาวบ้านบุกไปถึงกองทัพเรือยื่นคำขาดให้ทุบทิ้งไปเลยถึงขั้นบอกว่าถ้าอยากได้สถานที่ทำงานชาวบ้านจะลงขันสร้างใหม่ให้เอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าบัดนี้ประชาชนคนไทยทั้งเหนือใต้ออกตกอีสานกล้าแข็งสามัคคีลุกขึ้นมาทำหน้าที่เป็นแกนค้ำชาติบ้านเมืองพร้อมกันโดยไม่มีการนัดหมายเป็นอำนาจที่สี่คานอำนาจรัฐที่หาความซื่อสัตย์ยากขึ้นทุกวันดังนั้นในทางการเมืองศรัทธาจะได้มาก็จากพูดแล้วทำในทางการทหารถ้าจะให้ประชาชนเชื่อมั่นขีดเส้น deadline ก็ต้องเป็นเส้น deadline
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม